หัวข้อคือการยกระดับการทำเกษตรดั้งเดิมให้เป็นเกษตรทันสมัยเป็นนโยบายของท่านนายกอุ๋งอิ๋งครูเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยค่ะ
คิดว่าเขาจะทำได้ไหมคะ
คิดว่าจะทำได้ไหมก็ต้องดูนะคะว่า คนที่จะทำเนี่ยเขามีความพร้อมไหมอย่างเช่นการเกษตรนะคะจากยุค อดีตใช่ไหมคะเขาใช้คน แต่ในปัจจุบันเนี่ยจะใช้เครื่องจักรแต่เครื่องจักรก็ต้องมีราคาที่แพง ถ้าเกิดว่าทางนายกเนี่ยสนับสนุนเกี่ยวกับเงินที่จะมาซื้อเครื่องจักรเป็นไปได้แน่นอนค่ะสิ่งสำคัญคือเงินค่ะเม็ดเงินต้องลง มาให้ชาวนาเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สัมภาษณ์กันเลยค่ะ พี่คิดเห็นยังไงกับเรื่องยกระดับการทำเกษตรแบบดั้งเดิมให้เป็นเกษตรทันสมัยคะ
ก็ดีค่ะ เพราะว่าหนึ่งน่าจะเก็บผลผลิตได้มากขึ้น รวดเร็วขึ้น ก็น่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
คิดว่าเขาจะทำได้ไหมคะ
น่าจะทำได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้น่าจะ ใช้เครื่องจักรกลแทน แรงงานคน เกือบทุกอาชีพละ
ขอบคุณค่ะ
พี่คิดไงกับการนำโดรนมาใช้กับการทำเกษตรคะ
ก็คิดว่าน่าจะช่วยลดแรงการทำงานของชาวไร่ชาวนาได้ครับแบบว่าช่วยลด การออกแรงหรือว่าการทำเกษตรกรรมต่างๆอย่างเงี้ยแล้วก็ยังเป็นการนำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาช่วยในงานด้านเกษตรได้ดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือป้าร้านข้างบ้านค่ะ เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
จ้า
วันนี้ก็หนูก็จะมาสัมภาษณ์นะคะ
จ้า
เกี่ยวกับการทำเกษตรแบบดั้งเดิมให้ทันสมัยมากขึ้นค่ะ
เมื่อสมัยก่อนป้าก็ทำนาอยู่ที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยป้าใช้ควายไถนา แล้วก็ป้าก็เป็นคนเกี่ยวข้าวเองลงแขกอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยลงแขกแล้วก็ ไถนาแล้วก็หว่าน อะไรนะ ไถนาเสร็จแล้วก็ใช้รถใช้คนนวดข้าวแล้วก็ใช้เกวียนเนี่ยเข็นไป
ค่ะ
เอาข้าวไปลงสี
ค่ะ
อ่า
แล้วตอนนี้ป้าพัฒนายังไงบ้างแล้วคะ
ตอนเนี้ยบ้านป้ามีรถไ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 ถนาแล้วก็มีรถดำนาด้วยนะแล้วก็ รถเกี่ยวข้าว แล้วเวลาไปลงสีสมัยเนี้ยก็เอารถมารับที่ ที่การทำนาเลย
ค่ะ
อืม เอาอีกหน่อยแล้วก็ตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นไปอีกนะขึ้นไปอีกคือใช้โดรนน่ะ หว่านปุ๋ย
ค่ะ
แล้วก็ยาฆ่าแมลง ตอนนี้ก็อีกหน่อยก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆว่าจะต้องใช้อะไรขึ้นมาอีก
ค่ะ
เพื่อพัฒนาให้เกษตรกรของที่บ้านป้า มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณลุงกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ คุณลุงคิดยังไงกับการที่ยกระดับการทำเกษตรดั้งเดิมให้เป็นการทำเกษตรสมัยใหม่คะ
มันก็ดีอ่ะมันรวดเร็วขึ้น รวดเร็วขึ้น แล้วก็ มันก็ต้องใช้เครื่องมือทันสมัยเข้ามาช่วย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูที่ เกษตรกรอ่ะแต่ละที่แต่ละที่อ่ะมันจะมีการพัฒนาที่ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะแบบว่าใช้ เกษตรดั้งเดิมเนี่ยคือ มันไม่ต้องลงทุนเยอะ ถ้าเป็นเกษตรกรเกษตร สมัยใหม่เนี่ยมันต้องลงทุนซื้อเครื่องจักรหรือว่าจ้างเครื่องจักรเนี่ยมาลงแทนทำแทนคนแทนวัวแทนควายพวกนี้
ขอบคุณค่ะ